สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มสมาชิกคนเข้ากลุ่มนั่นเองนะครับ ก็จะเพิ่มเป็นเพิ่มความน่าเชื่อถือของกลุ่ม หรือว่าเป็นเพจก็ได้นะครับ ก็ ทำตามผมนะครับ ถ้าอยากจะมีสมาชิกคนเข้ากลุ่มเนาะทำยังไงนะครับ ก็มาดูกันได้เลย อย่างแรกเลยนะครับ ไปที่ Google ก่อนนะครับ พิมพ์ตามผมว่า smmdola.com นะครับ พิมพ์ตามนี้เลย นี่นะครับ กด Enter ไปนะครับ เว็บไซต์ก็จะให้ทำการเข้ามาเลยนะครับ ก็ชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านนะทุกคนทำการกรอกได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีสมัครใช้งานอยู่ตรงนี้ ชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะให้ทุกคนทำการกรอกให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สมัครใช้งานตัวนี้นะ พอสมัครกันแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะครับ ก่อนนี้คือหน้าตาเว็บไซต์ SMM Dollar นะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลย ก็ดูตรงหมวดหมู่ก่อนนะครับ หมวดหมู่ตอนนี้นะครับจะเป็น Facebook TikTok Instagram นะครับ ที่เป็นหมวดหมู่หลักๆนะก็ให้ทุกคนมาเลือกดูกันได้เลยนะครับ ว่าจะใช้บริการตัวไหนนะครับ ส่วนผมก็จะมาตรง Facebook นะครับ ก็จะมาในหัวข้อนี้นะครับ เพิ่มคนเข้ากลุ่ม และดูตรงบริการบริการก็ง่ายๆเลยนะครับ เขามีอยู่อันเดียวนะครับ ก็ให้เราเลือกอันนั้นแหละครับ แล้วดูคำอธิบายนะครับ ก็จะมีอธิบายหมายเหตุบอกเรานะครับ ให้เราทำการอ่านเลย แล้วก็เจอหัวข้อลิงก์นะครับ ก็ง่ายๆเลยเป็นลิงก์กลุ่มของเรานั่นเอง ผมก็เอาลิงก์นี้นะครับ Copy ไปแล้วกดวางนะครับ แล้วเจอจำนวนนะครับจำนวนก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ ว่าจะเอาเท่าไหร่ แต่ขั้นต่ำนะครับ อยู่ที่100เนาะ ผมก็ปั๊มไป100นะครับ พอค่าใช้จ่ายขึ้นมานะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ กดคำว่าส่งตรงนี้ได้เลย ระบบก็จะบอกได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ให้ทุกคนทำการรอสมาชิกเพิ่มเข้ากลุ่มได้เลยนั่นเองนะครับ สมาชิกเพิ่มเข้ากลุ่มนี้นะครับ ก็จะกระตุ้นยอดขายให้เราได้นะครับ แล้วก็เพิ่มความน่าเชื่อถือนะครับของกลุ่มของเพจอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ในระหว่างที่รอนะครับ ก็ปล่อยการสั่งซื้อนะครับ อยู่นี้ ก็จะเป็นรหัสออเดอร์นะครับ ด้านหน้าเลย แล้วก็สถานะนะครับรอดำเนินการคงเหลือ100นะครับแล้วก็มีบริการค่าใช้จ่ายและหัวข้อลิงก์ด้วยนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นลิงก์กลุ่มของเรานั่นเองเนาะอันนี้ให้ทุกคนนะครับมาทำการดูกันได้นะครับประวัติการสั่งซื้อย้อนหลัง หัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการเติมเงิน การเติมเงินนะครับมีอยู่ 4 ช่องทางเลย จะเป็นสแกน QR Code True Money Wallet คริปโตและ Perfect Money นั่นเอง ก็เดี๋ยวผมจะสแกนให้ทุกท่านดูนะครับ ยอดเงินตรงนี้นะครับกรอกไปนะครับ กดคำว่าจ่าย การหน้าต่างสแกนขึ้นมานะครับ ให้ทำการสแกนเลย พอสแกนแล้วหน้าเงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้ที่ผมชี้ไปเนาะก็รอไม่นานนะครับ ประมาณ 30 วินาทีก็สามารถมียอดเงินเข้าแล้วนะครับ พอได้เงินกันแล้วนะครับ ก็ไปดูบริการทั้งหมดนะครับ บริการทั้งหมดตัวนี้นะครับจะเป็นบริการทั้งหมดของ SMM Dollar นะครับก็จะมารวมกันอยู่ในหัวข้อนี้ให้ทุกคนนะครับทำการเลื่อนดูเลื่อนอ่านกันได้เลย แล้วก็ถูกใจไหนนะครับ ติ๊กดาวไว้เลย และกดคำว่าดูด้านขวานะครับ ให้ทำการอ่านหมายเหตุนะครับ แล้วก็สร้างคำสั่งซื้อไปเลยนะอันนี้ ถ้าออเดอร์คนไหนนะครับติดขัดปัญหาอะไรหรือว่ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเว็บไซต์นะให้มาหัวข้อนี้เลยจะเป็นตั๋วตัวนี้นะครับให้เขียนหัวเรื่องนะครับ แล้วก็ข้อความไปเนาะและกดส่งตั๋วไปนะครับ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์ก็จะจัดการให้นะครับ แก้ปัญหาตรงนั้นให้พวกท่านเลยก็ให้ท่านนะครับทำการรอเนาะรอเขาแก้ปัญหาให้ด้วยนะครับวันนี้หัวข้อสุดท้ายกันนะทุกคนจะเป็นการแนะนำเพื่อน การแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ Copy ลิงก์ของตัวเองนะแล้วก็ส่งไปให้เพื่อน เดี๋ยวเพื่อนเขาเติมยอดผ่านลิงก์เรานะครับ เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ 3% นั่นเอง ก็ดีมากๆเลยนะครับ มีค่าขนมให้กันด้วยนะครับ เว็บไซต์นี้นะ กาฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ SMM Dollar นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Instagram นะครับ ก็ลองมาใช้บริการกันได้นะครับ ว่าจะเป็นปั๊มไลค์ปั๊มอะไรเนาะ ขออนุญาตไปดูเพิ่มสมาชิกกลุ่มก่อนนะครับ ว่าเป็นไงบ้างแล้ว ยอดเดิมนะครับ 48 เลยครับ ลอง refresh ก่อนเลย1ทีนะ ก็เป็น 154 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับก็มีแถมกันด้วยนะครับนิดนิดนิดหน่อยๆนะครับ ก็แถมกันไปนะครับ เว็บไซต์จัดให้เลยก็ฝากไปด้วยนะครับ เข้าไปที่ Google นะครับ smmdola.com นะครับ แบบนี้นะ หรือแม้กดลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ